สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาพบกับครูอู๊ดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในรายวิชาศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มาในเรื่อง ภาพตัวต่อของเรา หรือ Community Jigsaw ค่ะ ซึ่งเกมต่อภาพหรือเกมจิ๊กซอว์เล่นโดยประกอบชิ้นส่วนหลายๆชิ้น เป็นภาพรวมภาพเดียว มีรูปร่างขนาดและสีสันต่างๆกันนั่นเองค่ะ เกมจิ๊กซอว์ของเล่น เสริมพัฒนาการ ฝึกสมอง เกมฝึก ไอ คิว ในอังกฤษและอเมริกาก็พากันประดิษฐ์ของเล่น เป็นชิ้นส่วนต่อเป็นภาพต่างๆ ทำด้วยกระดาษแข็ง ครูจะให้พวกเราสร้างเกมตัวต่อเล่นด้วยตัวเอง ดีไหมคะ งั้นไปสร้างกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะพานักเรียนมาสร้างแบบการสร้างภาพตัวต่อของเรานะคะ นักเรียนพร้อมยังคะทำพร้อมครูก็ได้เลยนะคะ อ่าภาพแรกง่ายๆนะคะ เป็นภาพการ์ตูนที่เราชอบก็ได้นะคะ สมมุติ การ์ตูนตัวนี้นะคะ นักเรียนดูนะคะ เวลาครูวาด เล่นพอจะนึกออกเดาออกไหมคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย นะคะ เส้นส่วนใหญ่เส้นนี้คุณครู ชอบเหมือนเส้นซิกแซกนะคะ ที่เรากำลังทำอยู่ นี่แหละค่ะง่ายๆเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เราจะลงสีกันแล้วค่ะ เรามาเริ่มระบายสีเลยนะคะ การระบายสีนี้ อยู่ที่ตัวนักเรียนนะคะ นักเรียนจะใช้สีอะไรก็ได้ แล้วแต่นักเรียนนะคะ แต่คุณครูจะใช้สีนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนระบายสีจนเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนใช้ดินสอ อี อี ตัดเส้นให้เกิดความสวยงามนะคะ ตัดเส้น ของภาพที่เราวาด เก็บรายละเอียดของสี เป็นอันว่า จระเข้ของเรา เสร็จสรรพเรียบร้อยสวยงามนะคะ นักเรียนก็ได้ภาพหนึ่งแล้ว นักเรียนก็เก็บภาพนี้ไว้ก่อนนะคะ ต่อไปคุณครูมีวิธีแนะนำอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนเนี่ย ไม่สามารถที่จะวาดภาพตามจินตนาการ ตามที่สิ่งนักเรียนต้องการได้ คุณครูมีวิธีที่จะแนะนำนักเรียนอีกนะคะอ้าวคอยดูนะคะ อ่านักเรียนพอจะเห็นไหมคะ นี่คือ ตุ๊กตาของนักเรียน ตุ๊กตาของเล่นที่นักเรียนมีที่บ้าน สวัสดีค่ะเด็กๆอ่านะคะ เราก็ใช้ตุ๊กตาตัวนี้เป็นหุ่นก็ได้เป็นแบบก็ได้นะคะ เราก็สเก็ต นะคะ เราก็เริ่มสเก็ตตัวเขา โดยเอาเขาเป็นแบบ หูนะคะ ได้แล้ว ต่อไปจะเป็นหัว หูเขาก็ผูกโบเป็นแบบตุ๊กตานะคะ ผูกโบ พอเราได้เสร็จเราก็ต้องมาตกแต่งนะคะ มาลบมาขัดเกลาใหม่มาดูตรงไหนไม่สวย เราก็มาตกแต่งใหม่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลงสีเหมือนกันนะคะ ลงสีจากตุ๊กตาที่เราวาด เสร็จแล้วนะคะ เราเราก็จะตัดเส้น ด้วยดินสอ อี อี เช่นเดิม การตัดเส้นเราจะเก็บ รายละเอียด ของสี ให้สวยงามไม่ให้แตกกระจาย ใช้ดินสอ อี อี กด หนักพอสมควร ตกแต่งทุกเส้น ให้ชัด เสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพนะคะ ตามที่เรา มีตัวแบบไว้ด้วยซึ่งไม่ยากเลยนะคะนักเรียนพอทำได้ไหมคะ ได้ภาพที่สองแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะทำภาพได้สำเร็จไหมคะ นักเรียนสามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ให้สวยงาม แล้วภาพที่เราทำวันนี้ นักเรียนก็จะเก็บเข้าไว้ แล้วคราวหน้าต่อไปพบคุณครูอู๊ดอีกนะคะ คุณครูจะสอนวิธีทำภาพจิ๊กซอว์ต่อไปจนสำเร็จนะคะ วันนี้พบกันใหม่นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย